กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตามนะคะใน TikTok เนาะสำหรับใครที่เพิ่งเปิด TikTok ใหม่ๆนะคะแล้วอยากได้ยอดผู้ติดตามเยอะๆนะคะ สามารถใช้วิธีนี้ไปเพิ่มยอดกันได้เลย และเว็บไซต์ที่เราใช้ในวันนี้ก็คือ เค เอ็ม Social นั่นเอง วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยนะคะ เราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วเนาะ เมื่อเข้ามาแล้วก็ให้ทุกคนนะคะ มาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลยนะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ให้กรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยนะคะ ชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านเนาะ แล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย และถ้าใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วให้ลงชื่อเข้าใช้งานผ่านบัญชี Gmail กันได้เลยนะคะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยดีกว่าเนาะ เมื่อเข้ามาแล้วทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีทั้งหมวดหมู่และบริการให้เลือกกันหลากหลายเลยนะคะ และวันนี้นะคะเราต้องการที่จะเพิ่มยอดผู้ติดตามของ TikTok ก็เลือกไปที่ TikTok ตรงนี้ก่อนได้เลยนะ เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการ เสร็จแล้วนะคะ ก็เลือกบริการต่อกันได้เลยเนาะ เมื่อเลือกครบทุกอย่างแล้วนะคะ ให้ทุกคนกลับไป Copy Link นะคะ หน้า โปรไฟล์ TikTok ของเรานะคะ แล้วก็ให้นำลิงก์มาวาง ใส่จำนวนที่เราต้องการได้เลย เวลาเฉลี่ยของเราคือ ยี่สิบหก นาที ค่าใช้จ่ายแค่ สิบห้า บาทเองนะคะ ต่อยอด หนึ่งร้อย คนเนาะ จากนั้นให้กดสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะ และสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติม เลือกหมวดหมู่และบริการต่อกันได้เลยนะคะต่อมาในส่วนของการเติมเงิน ช่องทางการเติมเงินมีให้เลือกถึง สาม ช่องทาง ช่องทางแรกคือการสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ช่องทางที่สอง True Money Wallet และช่องทางสุดท้าย Cryptocurrency เนาะ สะดวกช่องทางไหนใช้ช่องทางนั้นในการเติมเงินเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยนะ ต่อมานะคะในส่วนของบริการทั้งหมดของทางเว็บไซต์นะคะ มีให้เลือกมากกว่า สองร้อย บริการเลย ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube ไอ จี นะคะ TikTok หรือแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีให้ด้วยนะคะ ตรงนี้จะรวบรวมทั้งเรทราคา คำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุด และก็คำอธิบายเพิ่มเติมไว้ให้ด้วยนะ ในส่วนของประวัติการสั่งซื้อสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเอง ก็เข้ามาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะ มีทั้งรหัสวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณคงเหลือบริการ แล้วก็สถานะออเดอร์แจ้งให้เป็นแบบนี้เลย ต่อมาในส่วนของการติดต่อแอดมินสำหรับใครที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องออเดอร์ล่าช้าการชำระเงินหรือปัญหาเรื่องอื่นๆเนาะสามารถที่จะเข้ามาแจ้งผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะ จะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยกัน และช่องทางต่อมานะคะ ที่การแนะนำเพื่อนเป็นช่องทางการสร้างรายได้อย่างหนึ่งเลยนะคะ เพียงแค่ Copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเราหากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการผ่านลิงก์ที่เราได้ให้ไป ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ จากขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนั่นเอง ส่วนช่องทางสุดท้ายนะคะ ซีรีส์หนังจีนสำหรับใครที่อยากดูซีรีส์หนังจีนเนาะหรือเป็นสายนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาใช้บริการผ่านเว็บได้เลยนะคะ หากใช้บริการครบ ห้าร้อย บาทขึ้นไปได้ปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนฟรีตลอดชีพเลยเนาะมีทั้งภาคไทยและก็ซับไทยนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือหน้าตาของเป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ลองเข้ามาใช้งานลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยเนาะเอาละค่ะเราจะพาทุกคนนะคะ กลับไปดูว่าตอนนี้ยอดผู้ติดตามเราเป็นอย่างไรบ้างนะ ตอนนี้นะคะผู้ติดตามของเราอยู่แค่หนึ่งคนขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะคะ และตอนนี้นะคะ ยอดของเราก็ขยับขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยสี่ คนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วเนาะสำหรับใครนะคะที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะ สามารถจิ้มลิงก์แล้วลองเข้ามาใช้บริการตามกันได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ